สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับดาวเทียมสุดยอดสิ่งประดิษฐ์เพื่อการสื่อสาร เรื่องราวของประดิษฐกรรมเทคโนโลยีอวกาศสุดล้ำจากจินตนาการของมนุษย์ตัวเล็กๆที่ก่อประโยชน์อเนกอนันต์ อ่าอ่าอ่าจะเป็นอะไรไปไม่ได้อีกแล้ว สวัสดีครับทุกๆคน ผมนายไทยคมจะนำคุณไปชมสิบเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับดาวเทียมสุดยอดสิ่งประดิษฐ์เพื่อการสื่อสาร เรามาเริ่มนับถอยหลังไปพร้อมๆกันเลย อันดับที่สิบ ดาวที่อยู่ใกล้โลกที่สุด ดาวอะไรอยู่ใกล้โลกที่สุด ดาวศุกร์เหรอ ไม่ ใกล้กว่านั้นอีก ใกล้กว่าอีก นี่แหละครับ ดาวที่ใกล้โลกที่สุด <laughs> ดาวเทียมครับ ดาวเทียมคือสิ่งประดิษฐ์ที่มนุษย์คิดค้นขึ้น เราใช้ดาวเทียมเพื่อประโยชน์หลายอย่าง ทั้งการทหาร การสื่อสาร การรายงานสภาพอากาศ การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ และสังเกตการสภาพของอวกาศ โอ้โห รอบโลกมีทั้งดาวเทียมที่ยังใช้งานอยู่ และปลดระวางอยู่นับพันดวงเลยทีเดียวล่ะครับ อันดับที่เก้า กำเนิดดาวเทียมดวงแรกของโลก จากเรื่องเล่าตามจินตนาการเกี่ยวกับดาวเทียม ของอาร์เธอร์ซีคลาร์กนักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ ที่ใครๆเคยมองว่าไร้สาระ จนมาวันหนึ่ง สปุตนิก ดาวเทียมดวงแรกของโลก โดยสหภาพโซเวียต หรือประเทศรัสเซียในปัจจุบัน ก็ผงาดสู่วงโคจรได้สำเร็จ เพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบการแผ่รังสีของชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ ดูสิครับ จินตนาการสร้างเทคโนโลยีจริงๆ อันดับที่แปด ดาวเทียมดวงแรกของไทย กว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ที่ไทยมีดาวเทียมดวงแรกไว้ใช้งาน ดาวเทียมดวงแรกของไทยคือ ไทยคมหนึ่ง เป็นดาวเทียมเพื่อการสื่อสารโทรคมนาคม โดยบริษัทไทยคมจำกัดมหาชนเป็นผู้ให้บริการ ชื่อไทยคมได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มาจากไทยคอมมิวนิเคชั่นส์หรือไทยคมนาคม เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเชื่อมโยงประเทศไทย กับเทคโนโลยีสื่อสารสมัยใหม่นั่นเอง อันดับที่เจ็ด ดาวเทียมที่อยู่ใกล้ชิดผู้คนมากที่สุด แม้ดาวเทียมจะอยู่ไกลขึ้นไปนับหมื่นนับพันกิโลเมตร แต่สัญญาณดาวเทียมวนเวียนอยู่กับเราแทบทั้งวัน โดยเฉพาะดาวเทียมสื่อสาร อย่างครอบครัวไทยคม เราส่งสัญญาณเพื่อให้ทุกคนได้ดูโทรทัศน์ เราส่งสัญญาณช่วยเชื่อมโยงโครงข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ ทำให้ทุกคนใช้โทรศัพท์และโครงข่ายโทรคมนาคม ตลอดจนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ แม้ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร ก็มีพวกเราคอยให้บริการเสมอ อันดับที่หก โอกาสทางการศึกษาที่มาพร้อมกับดาวเทียม จอทีวีน้อยๆ กลายมาเป็นสุดยอดคุณครูให้กับน้องๆ หนูๆ ในถิ่นทุรกันดารได้ โดยศักยภาพของดาวเทียมที่ส่งสัญญาณโทรทัศน์เพื่อการศึกษาทางไกลไปทั่วประเทศ ช่วยลดปัญหาการขาดแคลนครู ลดช่องว่างทางการศึกษา และสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่เด็กในชนบทที่ห่างไกลอีกด้วยครับ อันดับที่ ห้า ดาวเทียมบรอดแบนด์ดวงแรกของโลก ไทยคม สี่ ดาวเทียมบรอดแบนด์ดวงแรกของโลก สุดยอดผลงานสร้างสรรค์ของคนไทย สร้างชื่อก้องฟ้า จนได้รับรางวัลนวัตกรรมดีเด่น จากวงการดาวเทียมโลกด้วยนะครับ ไทยคม สี่ ให้บริการครอบคลุมพื้นที่ สิบสี่ ประเทศทั่วเอเชียแปซิฟิก เชื่อมต่อผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เครือข่ายของภาครัฐ และองค์กรเอกชน รวมทั้งโครงข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ในภูมิภาค สุดยอดจริงๆครับ อันดับที่ สี่ วีรบุรุษแห่งการสื่อสารในยามภัยพิบัติ สถานการณ์สร้างวีรบุรุษจริงๆครับ ในยามภัยพิบัติ หรือเมื่อเกิดวิกฤตการณ์ จนระบบสื่อสารพื้นฐานขัดข้อง ดาวเทียมจะกลายเป็นวีรบุรุษขึ้นมาทันที เพราะว่าดาวเทียมช่วยกู้โครงข่ายการสื่อสารให้กลับมาใช้งานได้ไวที่สุด ทั้งในเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์ สัญญาณอินเทอร์เน็ต และการรายงานข่าวถ่ายทอดสด ซึ่งที่ผ่านมาดาวเทียมไทยคม ภูมิใจที่ได้ร่วมกู้โครงข่ายการสื่อสารในหลายวิกฤตการณ์ ช่วยให้คนมากมายได้รับความช่วยเหลือ และติดต่อกันอย่างทันสถานการณ์ อันดับที่ สาม ฮอตเบิร์ด ดาวเทียมเนื้อหอม ดาวเทียมไทยคม อยู่ในตำแหน่ง เจ็ดสิบแปดจุดห้า องศาตะวันออก จัดเป็นดาวเทียมที่มีผู้นิยมใช้สูง หรือฮอตเบิร์ด มีผู้หันจานมารับชมรายการมากที่สุด และให้บริการครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศเลยทีเดียว รองรับสัญญาณโทรทัศน์ในหลากหลายระบบ นับเป็นผู้ให้บริการอันดับหนึ่งของไทย และในแถบอินโดจีน เห็นไหมครับ เนื้อหอมจริงๆ อันดับที่ สอง Mobility Service สื่อสารไร้รอยต่อ จะขึ้นรถ ลงเรือ นั่งเครื่องบิน หรือไปไหน เราก็ไม่อยากให้คุณพลาดทุกการสื่อสารครับ ดาวเทียมไทยคม รองรับการเชื่อมต่อการสื่อสารขณะเคลื่อนที่ในทุกพื้นที่ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นกลางมหาสมุทรหรือเหนือน่านฟ้า เพื่อให้ชีวิตของคุณขับเคลื่อนสู่อนาคตได้อย่างต่อเนื่อง อันดับที่ หนึ่ง ดาวเทียมค้างฟ้าดวงล่าสุดของไทย ไทยคม แปด ไทยคม แปด ดาวเทียมดวงล่าสุดในครอบครัวไทยคม ให้บริการเพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมการสื่อสารโทรคมนาคม ทำให้ไทยมีช่องสัญญาณดาวเทียมเพียงพอต่อการใช้งาน ในช่วงแห่งการเปลี่ยนผ่านสู่เทคโนโลยีโทรทัศน์ความคมชัดสูง ในระบบ เอช ดี และ Ultra เอช ดี ในอนาคต ให้บริการครอบคลุมประเทศไทย กลุ่มประเทศอินโดจีน เอเชียใต้ และทวีปแอฟริกา พร้อมทะยานขึ้นสู่วงโคจรในปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นดาวดวงใหม่ที่ฉายแสงแห่งเทคโนโลยีการสื่อสารให้กับพวกเราต่อไปครับ นี่คือ สิบ เรื่องเกี่ยวกับดาวเทียม ดาวที่แม้คุณแหงนมองฟ้าแล้วไม่เห็น แต่สัญญาณดาวเทียมไทยคมของเรายังคงให้บริการและอยู่ใกล้ชิดคุณตลอดเวลา ถ้าตอนนี้คุณเปิดทีวีดูผมอยู่แล้วก็ คุณกำลังรับสัญญาณจากดาวเทียมไทยคมอยู่แน่ๆเลยครับ ไทยคม สร้างโอกาส สร้างอนาคต